สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะคะ เรียกได้ว่าชาวตุลเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายต้องยกให้ชาวลัคนาราศีตุลมีรักเขาเรียกมีทักษะนะคะ มีเสน่ห์ใครได้เจอได้เจอชาวตุลเนี่ยเสร็จทุกรายนะคะ แล้วก็ตุลเองเนี่ยมีเสน่ห์ในตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของความรักนะคะ คนก็มักจะมาชื่นชอบคุณ หรือบางทีตัวคุณเองก็มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวนะจ๊ะ ตุลนะมฤตยูเนี่ยเล็งรักมาหลายปีนะคะ มันก็จะมีความอื่นๆงงๆชีวิตเจอเจอการเปลี่ยนแปลงเจออ่าบางคนเจอเจอช่วงชีวิตที่มีความหักเหนะคะ หักเหในชีวิตเกิดขึ้น แต่เรียกได้ว่าตุลเนี่ยมีความอดทน มีทักษะความสามารถ สามารถเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่มีความกดดันจนคุณมี อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวหลายๆดวงนะคะ ก่อนหน้านี้ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสไปกุมกันอยู่ในภพพันธุของคุณ บางคนเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับบ้านนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับบ้านญาติพี่น้องเพื่อนฝูงบริวารหรือซ่อมบ้านซ่อมรถเนี่ยวนๆเวียนๆอยู่ประมาณพวกเนี้ย แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ดาวพุธก็ดี ดาวศุกร์ก็ดี ดาวอาทิตย์ก็ดีนะคะ เดี๋ยวเขาจะแห่แหนมารวมกันอยู่ในภพพันธุ แม่หมอจะบอกอย่างนี้นะ ชาวลัคนาราศีตุลถ้าเกิดใครเป็นคนที่ ชอบทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล มันมักจะมีเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมานะคะ แล้วในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับบ้านเก่ารถเก่า อะไรเก่าๆหรืออะไรที่คุณต้องซ่อมต้องบำรุงลองเอาไปเสี่ยงโชคดูแล้วกันเพื่อจะมีดวงนะคะ ดาวเดินดีแบบนี้ ดวงใครดวงมันนะไม่ใช่ทุกคน เน้นย้ำทุกคลิปและทุกลักลัคนาราศีดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ จังหวะชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน การทำนายมันเป็นแบบกว้างๆใจเย็นๆ เดี๋ยวมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนี่แม่หมอรับผิดชอบไม่ไหวนะจ๊ะ ขึ้นอยู่ดุลพินิจของแต่ละบุคคล เข้ามาสู่ในเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนอื่นแม่หมอจะขอแนะนำไพ่ Guide Spirit Animal ไพ่จิตวิญญาณแห่งสัตว์ ที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์คุณได้ไพ่นกยุง จิตวิญญาณแห่งนกยุงกำลังจะบอกกับคุณว่า ออกมารับแสงนะคะ มาโชว์แสง มาโชว์ความสามารถของคุณได้แล้ว เอาเข้าจริงๆอ่ะ ตุลเป็นคนมีความสามารถมากๆ เป็นคนที่รอบรู้ มีความเก่ง มีความใจเย็น มีเสน่ห์นะคะ คุณเต็มไปด้วยความสามารถ เพียงแต่ในจังหวะที่ดาวมฤตยูมันเล็งรักนะคะ ชีวิตมันเลยต้องเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน ปฏิวัติ ปฏิรูป เปลี่ยนแปลง นะคะ คุณจงมั่นใจเหอะ ถ้าตุลเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะลงมือทำอะไรแล้วก็แล้วแต่ทำได้ แล้วทำได้ดีเห็นไหมคะนกยุงเนี่ยมาเขาเรียกตีแผ่ขนเนาะ ตีแผ่ขนสวยๆอ่ะปีกสวยๆแม่หมอก็นึกไม่ออกเขาเรียกว่าอะไรนะเขาลำแพนเออเขาจะมาลำแพนสวยๆมาโชว์ความงามเพราะฉะนั้นมาโชว์ศักยภาพความงดงามของคุณในเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะรู้สึกถึงความเครียดความกดดันนะคะเนี่ยคือไม่ใช่ว่าคุณไม่มีอะไรจะทำนะเพียงแต่พอทำอะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจคุณมีโครงการใหญ่อยากจะทำแหมใครเป็นเจ้าของกิจการการงานเป็นลูกจ้างร้านประจำมีไอเดียมีความคิดอยากจะทำงานอะไรที่มันหนักมันเหนื่อยอยากได้เงินเยอะๆช่องทางอย่างนั้นอย่างนี้แต่อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจหรือสภาพที่ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมันมีผลกระทบต่อตัวคุณเนี่ยคุณก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะคะได้ไพ่นกยูงออกมา บางทีอ่ะวิกฤตมันอาจจะมีโอกาสนะคะอย่าทำตัวเศร้าสร้อยเหงาหงอยออกมาโชว์ ลำแพนนะคะความสง่างามความงดงามของคุณความสามารถของคุณได้แล้วค่อยๆคิดเพราะว่าดาวมันอยู่แบบนี้มันอยู่ไม่นานนะคะเพราะว่าในเดือนประมาณสักปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวดาวศุกร์ก็ออกและดาวอาทิตย์ก็ออกเข้าสู่เดือนมีนาดาวพฤหัสเองก็จะออกไปอยู่ในภพปุตตะทีนี้แหละถ้าเกิดในช่วง สองสาม เดือนนี้นะคะใครยังไม่ได้ของฝันของฝากไม่ได้อาชีพที่สองไม่ได้เงินส่วนส่วนแบ่งจากงานพิเศษอะไรหรือการเสี่ยงดวงอะไรนะคะช่วงของเดือนมีนาเนี่ยจะเด่นชัดต้องรอให้ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ภพปุตตะเสียก่อนนะคะ ตุลอยากจะทำอาชีพสองอาชีพเสริมเนี่ยในเดือนกุมภาอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะคุณแต่คุณควรจะวางแผนการให้ดีนะคะเดี๋ยวช่วงมีนาอะไรดีๆไอแผนการที่คุณอยากทำคุณอาจจะเจอช่องทางนั้นและก็จะมีความสำเร็จ ในเดือนนี้นะคะนอกจากการงานที่คุณอยากจะคิดจะขยับขยายนะคะแต่มันไปไม่ได้เห็นไหมแปดดาบแปดดาบเนี่ยมันสภาพอารมณ์ประมาณแบบอืมฉันก็อยากจะทำอย่างนั้นฉันก็อยากจะทำอย่างนี้ผมก็อยากจะขยับขยายแต่มันทำอะไรมากไม่ได้นะคะผลกระทบมันมีแต่จงเชื่อมั่นความงดงามของคุณนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปช่วงนี้ก็อืมเซ็งๆเบื่อๆนะคะช่วง The Moon วิตกจริตไปนะโอ้โหขึ้นคู่กับแปด ถ้วยแปดดาบอีกโอ้โหนะคิดเยอะปัญหาเยอะช่วงนี้นะคะดาวหลายๆดวงเนี่ยไปไปชุมนุมกันอยู่ภพพันธุแม้กระทั่งเจ้าเรือนตัวตนของคุณก็คือดาวศุกร์อย่าลืมว่าดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะซึ่งปัจจุบัน มีพระราหูสถิตอยู่ แล้วไปอยู่ภพพันธุระมัดระวัง ในเรื่องอะไรเอ่ย ในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ อยู่ดีไอ้นู่นพังไอ้นี่เสีย หรือต้องเอาเงินไปคอยช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็มักจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเพราะคนอื่นด้วย หรือต้องซ่อมร่างกายของเรา ส่วนสึกหรอของเราอะร่างกายของเราตรงไหนเจ็บตรงไหนบาดเจ็บ อาจจะต้องเสียเงินเสียทองแนวนี้ ใครชอบในการทำบุญอะช่วงนี้เน้นการทำบุญบ้างนะคะ ดาวที่มันลุมๆกันแบบเนี้ยทุกคณะลัคนาราศีแม่หมอก็จะแนะนำให้พยายามทำในเรื่องของการทำบุญนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่สะดวกเรื่องการเดินทางหรือการเงินนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญกับคนที่บ้านคุณพ่อคุณแม่คุณ คนที่คุณรัก คนที่รักคุณโอเคแล้วนะแค่นี้โอเคแล้ว แล้วทำใจให้ล่มๆกุมภาพันธ์นะมันแค่ช่วง ยี่สิบแปด วัน จังหวะดีๆ คุณยังมีอะไรอีกมากมาย ในช่วงของในช่วงเดือนนี้การเงินนะคะ ไปมีตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ภพปัตตนินะคะ การเงินดีนะ ดาวเกตมาสถิต แต่ตุลมีค่าใช้จ่ายเยอะ บอกแล้วตุลเนี่ยถ้ามีเงินเนี่ยใจใหญ่ใจกว้างนะคะ ใจบุญสุนทาน ไม่เคยแบบ เอาเปรียบใครตุลเป็นคนใจกว้างจริงๆ แต่ในช่วงนี้มันอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะ ตัวคุณเองก็ต้องใช้เยอะ แล้วรายได้ที่คุณคาดหวังไว้ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ ไม่ถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องลดลดความใจกว้างลงไปบ้างนะ แต่การเงินดี เพียงแต่เนี่ยเห็นไหมการเงินก็เข้าดีนะคะ ถ้าเกิดในไพ่การดูไพ่เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีไพ่เหรียญคุณก็ต้องดูเหรียญมันเรื่องของการเงิน ถ้าไม่มีคุณต้องลองดูลองลงมา อาจจะเป็นไม้อาจจะเป็นถ้วยเนี่ยคุณลองสังเกตดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินมันเข้ามาดีแหละนะ มันไม่มีไม่ได้ขาดหรอก แต่ภาระของคุณมันออกตลอด หรือบางคนเนี่ยชอบช้อปปิ้งชอบซื้อของชอบมีกิเลสตัณหาอะไรมากมายนะคะ ไอ้นู่นต้องมีฉันต้องได้ ฉันยังมีไม่ครบนะคะ อาหารการกินเออเอาเนี้ยนะช่วงเศรษฐกิจเป็นแบบนี้คุณวางแผนให้ดีแล้วกันบางทีอย่าอย่าใช้จ่ายอะไรมากไป ตุลไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะ เวลาเรื่องกินเวลาเรื่องสังคมจะไม่ค่อยงกแต่กับตัวเองเนี่ยจะมีแผนจะมีแผนการนะคะจะทำตรงนั้นตรงนี้จะไอ้นู่นไอ้นี่จะเป็นคนที่มีการวางแผนการที่ดี นะคะแต่ความฟุ่มเฟือยหรือความชอบชื่นชอบอะไรช่วงนี้ก็เพลาๆลงบ้างเห็นไหมคะมันเป็นขึ้นอยู่กับสภาพอารมณ์นะคะดาบดักหนักเองเนี่ยมันไม่ขึ้นอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องของกิจการการงานก็ดีการเงินก็ดีคุณมาในทิศทางที่ดี เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดือนมีนาเนี่ยน่าสนุกนะคะส่วนในคลิปนี้เนี่ยแม่หมอจะบอกนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเป็นเดือนสิบสี่เดือนกุมภาพันธ์เทศกาลแห่งความรักแม่หมอจะจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของความรักให้คุณเลยแต่ว่าขอเป็นแยกเป็นคลิปในเรื่องของความรักต่างหากนะคะซึ่งตรงนี้ยังไม่เสร็จน่าจะเสร็จภายในอาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ย รับคำทำนายในด้านการเงินการงานไปก่อนนะ อย่าลืมนะคะ ออกมาเป็นนกยูงได้แล้วไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บตัวแล้ว ออกมาเป็นนกยูงลำแพนสวยๆนะคะ ความมีเสน่ห์ของคุณ ความสวยงามของคุณ คนที่ชาวลัคนาราศีตุลจำไว้นะคะ ต้องแต่งตัวให้สวย ต้องแต่งตัวให้หล่อ ต้องแต่งตัวดูดี เรียกทรัพย์เรียกโชคนะคะ ยิ่งสวยยิ่งหล่อ โอ้โหเฮงๆเลย ขอให้คุณโชคดีแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปของความรัก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ